สวัสดีครับทุกคนขอเสียงหน่อยแล้ว
สวัสดีครับทุกคน
เอา
อยากให้จริงจังบุชแค่ไหนครับ <laughs> จะเดินทางสายตรงก็ได้ หยุดหยุดเลยหยุดเลยหยุดหยุดหยุดทุกคน เขาเรียกเกมสามัคคีครับ
อ่าใช่ผมแค่เก่งอะครับผมแค่นั้นครับ ใช่
เราแข่งกับเวลาเราแข่งกับเวลา
ใช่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  กลับมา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 
ให้คนที่มาหลังจากนี้ไม่รู้ว่าทำแบบนี้ได้ครับมีนี่ชื่ออะไรเนี่ยนราวิทย์เลิศรัตตัวสม สนใจมาอยู่บ้านผมไหมครับ
เฮ้ย เขาไม่ได้แข่งกับเวลาเขาทำด้วยใจทำด้วยใจรักที่มีให้แฟนคลับ เออสามาน โพสท่าด้วย เออ ของที่ให้คนอื่นต้องตั้งใจ
เออ
ถูก
นี่เลยนี่ถูกไหม ผิดอีกแล้วแพ้แล้วเนี่ย
ถูกแล้ว ถูก เอ้ย เอ้ย โอ้นี่คือเสียงเชียร์ที่ดังที่สุดที่ผมเคยเห็นในบรรดาการเล่นเกมของผมมา
โอ้มันซาบซึ้งจริงๆแล้วไม่หนึ่งนาที ซึ่ง
วันนี้คุณได้เป็นผู้ชนะแล้ว
โอ้ชนะเกมเดียวไง
อ่า
สองเกม
ไม่หลังจากนี้คุณจะเป็นผู้ชนะต่อไป
ผมจะผมจะไม่ยอมแพ้
อ่า